แต่รู้ไหมว่าพระเนี่ย <coughs> ที่ที่ไม่ควรพระไปมีที่ไหนบ้าง เออ รู้ไหมที่ไหนบ้าง ที่พระไม่ควรไปมีที่ไหนบ้าง <laughs> ก็เป็นที่ที่ไม่เหมาะสมกับสมณะเรียกที่อโคจร กับที่ที่เขาไม่ได้นิมนต์ นี่ สมัยหลวงพ่อมีชีวิตอยู่ท่านสอนพระ ที่อยู่ในวัดอย่างเราเราอยู่ในวัดท่านก็จะเตือนว่า ที่ที่เขาไม่นิมนต์เราอย่าไปโดยเฉพาะงานศพ งานศพเนี่ยถ้า เราไม่รู้จักคนตายหรือคนตายเขาไม่รู้จักเราเนี่ยอย่าไป ท่านปรับเป็นโทษหนักเลยนะ ตามพระวินัยไม่ได้ ถือว่าเราไปทำลายศรัทธาคนอื่นเขา เพราะว่ามันเป็นที่ที่เขาไม่ได้ มีความยินดีที่อยากจะเห็นพระไปแบบนั้นเนี่ยเขาก็เฉพาะนิมนต์พระที่มาสวดนิมนต์เฉพาะพระที่มาฉันใช่ไหมล่ะ เขาไม่ได้มารับพระที่อาคันตุกะใครๆก็มาเพราะเป็นที่ของวัดธรรมดางานวัดมันมี แต่ถ้างานวัดเขามีในเรื่องของคนที่เขาทำจัดงานศพหรือบ้านเขาจัดงานศพสองที่เนี่ยนะ แล้วไปสุ่มสี่สุ่มห้าเดินเข้าไปเนี่ยถึงเวลาใกล้ฉันเพลแล้วก็ไป แล้วไปเบียดเบียนเขาไหมล่ะ มันไม่ได้งานมงคลเนี่ยถ้างานมงคลเขาก็นิมนต์เจ้าข้านิมนต์เจ้าข้า คือเขาอยากได้บุญเนี่ย แต่งานศพเขาคงไม่รู้สึกที่อยากได้บุญส่วนนี้กับพระละมั้ง อันนี้หลวงพ่อท่านว่าอย่าไปเด็ดขาดนะ อย่างที่ที่บ้านสายลมบ้านสายลมหลวงพ่อก็ไม่ได้ ไม่ได้ประสงค์ให้พระมาอยู่แบบ นั่งคุยนั่งอะไรมันไม่มีหรอกนะ ท่านไม่ไม่ไม่อนุญาตเหล่านี้เพราะว่ามันเบียดเบียน ทำลายความมันเป็นที่เดือดร้อนของคนอื่นเขาพระมันควรอยู่ในที่ของพระ สงบหน่อยใช่ไหมล่ะถูกไหมล่ะ อย่างที่เนี่ยที่นี่มันเป็นที่เปิด มันไม่ได้เป็นที่มีงานแต่เรามีงานบุญมันก็เรื่องของงานบุญก็เรียกว่างานบุญถ้าพระท่านมากันเราก็ยินดี ถูกไหมธรรมดาเราก็ยินดีต้อนรับขับสู้ว่ากันไปถวายปัจจัยหรือว่า เลี้ยงภัตตาหารก็เป็นเรื่องปกติเพราะเราทำบุญใช่ไหมล่ะ แต่ถ้ามันไม่ใช่งานบุญอย่างปกติกรรมฐานอย่างเงี้ย ธรรมดาพระทั้งหลายที่เขามากันเนี่ยเขาก็ต้องพร้อมแล้ว จะฉันจะทำอะไรก็ต้องไม่ไปไป ไปเบียดเบียนผู้อื่นเขาในความเป็นพระนะเขาต้องคิด ไม่ใช่ญาติโยมคิดนะ พระต้องคิด เพราะถ้าพระไม่คิด คนที่เดือดร้อนก็คือญาติโยมนี่แหละ โยมก็ต้องเดือดร้อน เดือดร้อนก็ต้องต้องจัดหาโน่นหาไอ้นี่หาไอ้นั่นให้อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย ไม่หาให้นี่ก็เป็นที่กล่าวตำหนิติเตียน ว่าไม่เมตตาบ้างไม่สงเคราะห์บ้างไอ้นั่นไอ้นู่นนี่บ้างเดือดร้อนไหมล่ะ มันเดือดร้อนเพราะใครจะไปทราบก็ไม่ได้ ไม่ได้รู้ว่ามาหรือว่าไม่มา มามากหรือว่ามาน้อย แล้วถ้าเตรียมคาไว้ไม่มาหรือเตรียมอะไรแล้วไม่ฉัน แล้วตกลงใครเดือดร้อน เอ้า คนคนที่นี่ก็ต้องเดือดร้อนก็จัดก็ต้องเดือดร้อนคนหาก็ต้องเดือดร้อน อันนี้แหละเขาห้าม มันเป็นพระวินัย ดังนั้นคนที่ยังมาเนี่ยถ้าก็มีพี่มีน้องมีญาติตามมาญาติก็ควรจะเป็นคนดูแล ว่าพระท่านจะฉันยังจะไปฉันที่ไหนนะมีอาหารฉันไหมที่นี่ก็มีอาหารปกติ และสำหรับพระแล้วไม่ไม่สำคัญเรากินข้าวยังไงก็ได้ กินข้าวอะไรก็ได้เขาจัดให้ยังไงแล้วก็กินแค่อิ่มก็จบไปไม่ไม่ต้องไม่เรื่องเยอะว่างั้นเถอะนะเรื่องเยอะเป็นเรื่องฆราวาสเขา ก็ถูกไหมล่ะ ฆราวาสก็ต้องจัดหาไอ้นั่นหาไอ้นี่ไม่ดีก็ไม่ได้ แต่พระไม่จำเป็นหรอกอย่างนี้ เดินญาติญาติที่มาด้วยก็บอกเออพี่นั่งนี่นะเดี๋ยวเอาอาหารมาถวายนะก็จัดเอาที่นี่มีอาหารก็ ไปนั่นได้ไปเอามาถวายได้มีอยู่ ของกลางๆมีอยู่ไม่งั้นแล้วเราก็ไปหาจัดอาหารข้างนอกมาถวายก็แล้วแต่เรา ก็ไม่เป็นที่ หนักอกหนักใจของใครเพราะว่าคนที่พามาก็ดีคนที่เป็นญาติพี่น้องก็ดีก็ควรจะรับ รับอะไร สิ่งที่ต้องปฏิบัติกับที่เราพามาคือพระ อย่างเช่นไปที่ดาวจุงเขาในฉันบอกพระเราไม่กินเพลงกันนะ เหตุผลของฉันคือไม่อยากให้พระ ไปวุ่นวายฆราวาสเขาเดือดร้อน เราอดยังดีเสียกว่า อดดีกว่า เพราะถ้าเรากินเราก็ต้องลงมาคนก็ต้องมาจัดอาหารเขาก็ต้องเตรียมงานเขาก็ต้องทำนู่นไปนั่นไปนี่มันไม่ได้ที่คือมันไม่ใช่เหตุที่เราจะต้องไปทำเพราะเขาไม่ได้นิมนต์เป็นกิจจลักษณะ ถูกไหมล่ะแต่เขานิมนต์เราเป็นกิจจลักษณะไอ้นั้นเราต้องไปไม่ไปเราก็ผิดเพราะเราถือว่าผิดสัจจะไม่เจริญศรัทธา แล้วก็ว่าเอาแค่นี้นะฉันกันตอนเช้าเนี่ยเขานิมนต์ฉันแล้วก็ฉันนะกลางวันพอแล้วไม่ต้องกินกินพออิ่ม กลางวันอดไป ถือว่าวันนี้มื้อเดียวกันนะ ตกลงกับพระเอาว่างั้น เราก็ต้องปฏิบัติอย่างอย่าง ตามพระวินัยว่าไปไม่งั้นเราไปทำลายศรัทธาคนอื่นเขาระบาป นักบวชมันก็ต้องอยู่ง่ายทำอะไรง่ายจัดการตัวเองง่ายไม่กินก็ไม่กินไม่มีก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรเราอยู่ของเราได้ถูกไหมล่ะ นั่นเป็นเรื่องฆราวาสก็จะมีความปรารถนาจะสงเคราะห์ไม่สงเคราะห์ก็เป็นเรื่องของเขา แต่ที่นี่คือถ้ายามปกติแบบนี้บางทีเรา เอ่อมันทำไม่มันไม่ทราบว่ามีมาหรือไม่มีมามีมาแล้วมาตอนไหนมาปุ๊บปั๊บเราจะมีอะไรถวายมันก็คือมันยุ่งไปหมดอ่ะ นี่คือความวุ่นวายเพราะความวุ่นวายมันเกิดจาก เราเป็นเหตุที่ทำให้คนอื่นเขาวุ่นวายเขาก็เรียกว่าต้องพระวินัย มันเป็นโทษ ทำลายศรัทธาเขาเรียกเป็นโทษ นี่อย่างหนึ่งนะอันนี้ก็เธอให้ทราบเอาไว้มันเป็นอย่างนั้น แล้วก็ก็คือใจดีไงใจดีพอทำไปบ่อยๆเข้ามันก็กลายว่าเราไม่ ไม่ ไม่ให้นักบวชหรือพระระวังเรื่องพระวินัย มันไม่ถูก ที่ถูกมันที่ท่านพูดให้ฟังซิว่ามันถูกไหมล่ะ มันไม่ได้เป็น เป็นเฉพาะงานบุญงานกุศลอย่างงานอย่างเรามีงานทำบุญกันไหว้ครูกันหรือว่าทำบุญอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเออท่านมาแล้วเราไม่สงเคราะห์ไอ้เนี่ยเรา เราผิดแน่ ถูกไหมล่ะเรามีความลำเอียงต่อสมณะแล้ว คนนั้นได้คนนี้ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะ อย่างนี้ไม่ดีเดี๋ยวก็จำไว้นะ ที่การปฏิบัติของพระมันก็ต้องพระต้องรู้ของพระ พระจะมาทำอะไรโดยไม่ไม่สนใจ รอบๆตัวไม่ได้มันผิด อีกอย่างหนึ่งคนที่มากับพระและเป็นญาติก็ควรจะต้องรู้ไว้บ้างว่าเราพึงที่ต้องดูแลพระที่เราพามา ไม่ใช่ปล่อยท่าน ปล่อยท่านอดในบาป คนที่บาปคือคนที่พาพระมา บาป มีหวังอดกิน อย่างนี้เป็นต้น เอาจบเรื่องของพระ ในเรื่องของเรา เรื่องเรา เรื่องเราที่พูดค้างไว้ก็คือว่า เอ่อ อย่าง เราทำเป็นสาธารณประโยชน์แบบที่ครูให้ฟังเนี่ยจำได้ใช่ไหมล่ะ ที่เรามีอะไรก็ถาม คือถามเรานะ ไม่ใช่ไปถามที่ที่เราไปทำนะ ถามผิดที่นะ เออ นั่นจะเดือดร้อน ต้องถามเรา ว่าเราทำร่วมกันนี่ แล้วก็ถามที่เราสิ ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าอะไรที่คุยเรื่องนี้ไม่จบ เพราะว่าเรื่องของเรื่องคือในในที่ใดที่หนึ่งมันมีมาแล้วอย่างเช่นบางที่เราไปทำเนี่ย คนที่เขาหวังดีก็มีเขาก็ไป ไปก็ไปสอบถามเจ้าอาวงเจ้าอาวาสที่นั่นที่นี่เขา นี่ว่าผลมันคือว่าเจ้าอาวาสเขาเขาก็ ลังเล ตกลงใคร เออตกลงใคร ใครทำ แล้วเขาทำจริงหรือเปล่า นี่มันมีปัญหาจริงๆนะ ปัญหาตรงที่ว่านั้นเราเราทำอะไรด้วยกันก็ ไม่ต้องไปกังวลกันว่าที่นั่นน่ะมันเป็นยังไงถ้าเราตัดสินใจว่าเราจะทำเราก็บอกให้ฟัง ถ้าเรายังไม่มั่นใจเราก็ยังไม่พูดอะไร จนกว่าเราจะมั่นใจแล้วเราก็จะบอกพวกเรากันว่าเราจะทำให้ด้วยกันนะ เธอพร้อมกันไหมล่ะถ้าพร้อมเราทำไหม เราก็เห็นพร้อมต้องกันว่าเอาทำเอาทำเราก็ลงมือทำทำให้มันเสร็จใช่ไหมล่ะ เราทำแบบนี้เป็นปกติถูกไหม เอออย่างนั้นแล้วก็เราก็คุยกันก่อนเราไม่ได้ว่าบ่มบ่ำก็บอกให้บอกให้เธอทำเลยทั้งทั้งที่มันยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง มันแน่ใจหรือเปล่า มันเป็นตามที่เราต้องการหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะ แต่ก็ฝากไปไว้ว่าที่ใดที่หนึ่งก็ตามที เราไม่ได้กังวลใจกับการที่คนอื่นที่จะไปสอบถามหรือจะไปอะไรกับที่นั่นอีก แต่ว่า คนที่นั่นเนี่ย เขาเกิดความไม่แน่ใจ อันนี้มันเสียถึงเรา เสียถึงเรา คือเขาเริ่มไม่มั่นใจว่าเอ๊ะตกลง คุณทำหรือว่าใครจะทำคนมาทำเขามาทำเพราะเดี๋ยวนี้เขาก็ต้องระวัง เพราะเรื่องคนหลอกลวงที่จะเอา เออเรื่องงานบุญมาบังหน้าเนี่ยมันมีเยอะ มันเสี่ยง ทางวัดเขาก็ต้องระวังตัวมากหน่อยเดี๋ยวนี้ใช่ไหมว่าคนหลอกลวงมันแยะเขาก็ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมาทำจริงหรือจะเอาเรื่องนี้ไปเรียอะไรกันเองหรือเปล่า นี่แหละคือปัญหา ก็เลยบอกให้เธอทราบว่า เฉพาะ ในส่วนของเราทุกคนนะ ถ้าเรายังไม่ได้บอกเป็นทางการก็อย่าเพิ่งอะไรทั้งหมดนะ จนฝ่าเราบอกเป็นเรื่องเป็นราวเราทำกันทำก็ทำกันที่เรานี่แหละ เพื่อตัดปัญหาไม่ให้ทางนู้นเขาเกิดความลังเล แล้วก็ไม่ให้คนอื่นหรือใครก็ตามเนี่ยสวมรอยเรา อ้างเราแล้วก็ไปทำต่อ แล้วก็เงินเข้ากระเป๋าเขา แล้วสุดท้ายมันก็เสียหายมาถึงคณะของเราเองว่ากลายเป็นว่าเรานี่แหละ เป็นผู้ที่ทำให้สิ่งนี้มันวุ่นวายเกิดขึ้นมา ถึงเป็นความปรารถนาดีก็ตามทีแต่ก็ต้องคิดเยอะหน่อยนะ คิดว่าผลกระทบมันมี ถ้ากระทบไปแล้วมันดีก็แล้วไปเถอะ แต่ถ้ากระทบแล้วมันมีข้อเสียหายตามมาเราก็ต้องระวังกันไว้ อันนี้ก็พูดเพื่อความระวังนะ ระวังไว้ก่อนดีกว่าดีกว่ามัน ผิดพลาดไปแล้วเรามานั่งแก้กันตอนหลังมันแก้ลำบาก ใช่ไหมล่ะ เราไม่ได้ทำกันแค่คนสองคนเราทำกันเป็นร้อยคนกว่าคนอย่างเงี้ย มันเสียคือมันเสียทุกคนไง ก็ว่าใครคนใดคนหนึ่งก็ว่ากันทั้งคณะนั่นแหละ หาว่าหลอกลวงก็เราก็เสียไหมล่ะเสียก็เสียกันทั้งหมดอ่ะ ฝากไว้นะ ฝากไว้คิดเผื่อนอนไม่หลับ เออนอนไม่หลับไว้นะคิดเออ จริงไหมวะว่างั้นนะ อ่าเผื่อคิดว่าจริงไหมวะนะ อย่าเพิ่งเชื่อฉันนะ อันนี้เป็นเรื่องที่เราคิด เราคิดของสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้ฟัง ว่ามันชวนให้น่าระวัง ถูกไหมล่ะเราต้องระวังเพราะว่าเราอยู่ในยุคสมัยของคนที่มันคล้ายๆว่าเอาเปรียบเยอะ คนนอกนะ เขาเอาเปรียบกันง่ายแล้วก็พระในเจ้าอาวาสตามวัดต่างๆโดนคนประเภทนี้ เอาเงินไปซะเยอะ หลายวัดเลยนะ เสียเสียไปกับพวกนี้เยอะมากทีเดียว เราจึงบอกว่าที่เราไม่มีการโฆษณาเลี่ยไรไม่มีการประกาศทางใดทางหนึ่ง มีแต่พูดอยู่ที่นี่ แล้วก็มีเฉพาะที่นี่ ที่อื่นนอกจากนี้ไม่มีเหมือนอย่างที่เขาทำเว็บอะไรกันเขาก็บอก กำกับชัดเจนว่าไม่มีการบอกบุญไม่มีการเลี่ยไรไม่มีการเปิดซองไม่มีการ เขียนเป็นข้อความอะไรเพื่อชักชวนให้ใครมาทำอะไรเหมือนอย่างที่เราทำอยู่นะ เพราะว่าปัญหาเวลามันมีขึ้นมาแล้ว มันทำให้ทำลายพระศาสนา มันเสื่อม คนเขาจะเสื่อมในความดีที่เขาตั้งใจทำดีใช่ไหมล่ะปรากฏว่ามันโดนเขาหลอกขึ้นมาล่ะเขาก็เสื่อมไหม เสื่อมทีหลังเขาก็ไม่กล้าแล้วว่ามันระแวง ระแวงกันนั้นที่นี่เฉพาะที่นี่นะ เราไม่ได้ไม่มองไม่มองที่อื่นว่าที่นี่ไม่ไม่ประสงค์ให้สิ่งนี้มันมีเราพูดกันแค่ปากกันแค่นี้ แล้วก็พูดกันเฉพาะที่เนี้ย ส่วนเธอจะพูดกับใครก็พูดด้วยปากกันนี่แหละ เราไม่มีลายลักษณ์อักษรไม่มีการ ส่งข้อความไม่มีการถึงกันโดยเป็นสาธารณะทั่วไปเปิดเผยเพื่อให้คนอื่น เพราะว่าเราไม่ได้ทำเพื่อประสงค์ต้องการทรัพย์ อันนี้คือเจตนาที่นี่ใช่ไหมล่ะ เรื่องเงินเราไม่ต้องไปไปอยากได้ ไม่นะกังวลว่าจะมีน้อยมีมากมีพอทำไหม ไอ้นี่ไม่อยู่ในสมองเลยนะไม่เคยคิดบาทสตังค์ไม่ต้องคิด ที่เราต้องการคิดเพื่อเราทุกคนคือว่า ทำให้มันมีอานิสงส์ ตัดอกุศลกรรมอย่างหนึ่งที่มันคอยขวางการปฏิบัติ ประการที่สองก็เพื่อให้เรามีกำลังใจเต็ม ในการสร้างกำลังใจทำความดีให้เต็มในทานศีลภาวนา ประการที่สามก็เพื่อเราฉลาด คือฉลาดรู้คิดพิจารณาในสิ่งต่างๆเราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของคนอื่นเขา ว่าพระศาสนาของพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สอนให้เรางมงาย ไม่ได้สอนให้เราเสียสตังค์หรือหมกมุ่นโดยไม่รู้อิโนอิเนอะไร ใช่ไหมล่ะเราเสียเนี่ยเราเรายินดีที่จะสละละด้วยความเต็มใจของเรา ไม่ได้เป็นเพราะว่าเราถูก ในนักเพศนักบวชมาชักชวนเชื่ออย่างนั้นชักชวนให้เราเชื่อแบบนี้ แล้วทำจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้ทำเสร็จครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ไม่ทำคาราคาซัง แล้วก็เป็นเราเอางบหน้าปีหน้าใหม่กฐินปีหน้าเอาใหม่ พอปีหน้าได้มาปั๊บก็ทำไปนิดนึงคาราคาซังแล้วไปเก็บปีหน้าอีกใหม่ แต่ว่าทำเพื่อการให้ได้เงิน มา เหมือน บางที่ที่เจอมาอย่างไม่นานมาเนี่ย เราก็ ไม่ได้ไม่อยากเอ่ยถึงว่าที่ไหนหรอกนะ แต่พูดให้ฟังว่าถ้าที่นั่นเขาก็เรียกว่ามักมาก ปรารถนาทรัพย์ เราก็ไม่อยากก้าวล่วงเข้าไปยุ่งเพราะถ้ายุ่งเราเสีย ยุ่งเราเสียแน่ เสียยังไง เสียเพราะว่าอย่างเช่น ยามสร้างพระอุโบสถ ในเรื่องของการ อะไรชำระ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกช่างพวกก่อสร้างพวกอะไรเราก็เป็นธุระ จัดการ ให้เบ็ดเสร็จไม่ต้อง เรียกว่าทางวัดไม่ต้องไปหาเงินในวิธีอื่นเลย ไม่ต้องแจกซองไม่ต้องไปรอกฐินไม่ต้องรอผ้าป่าไม่ต้องไปเอาอะไรเพื่อไม่ต้องโฆษณาสร้างพระอุโบสถก็ยังได้เลยนะ แต่ถ้าใครเขาอยากเห็นอยากทำก็แล้วแต่เขา แต่ก็ไม่ต้องโฆษณาชวนเชื่อเพราะได้ทรัพย์มาก็ได้ มีอยู่ช่วงหนึ่งมั้งเขามีการอะไร ช่วงจะยกช่อฟ้าก็มีรถมีลาไปวิ่งไปบอก ชาวบงชาวบ้านไปอาสตงสตังมามีอยู่คราวหนึ่ง ไอ้นี่ก็ด่าแหลกไปทีนึงแล้ว ว่างั้นนะว่าทีหลังอย่าทำแบบนี้ผมเลิกนะ แล้วก็ว่า นะคราวนี้เอาอีก เอาอีกคือช่วงตัดลูกนิมิตเอาอีก แต่ลูกนิมิตเนี่ยตอนที่ ปรึกษาหารือกันช่วงที่สร้างพระอุโบสถแล้วก็ว่าญาติโยมก็เป็นเจ้าภาพลูกนิมิตกันนะ พวกเธอก็มีคนในนี้ก็มีเป็นเจ้าภาพตัดลูกนิมิตก็มีกันคนละคนละจุดละจุดละจุดก็ว่ากันตามมุมที่ว่า มีลูกนิมิตใช่ไหมล่ะก็เป็นอันว่าทุกคนเข้าร่วมทำกันมาแล้วเงินส่วนที่ร่วมทำเข้าไปสร้างเป็นโบสถ์ก็เสร็จเรียบร้อยดีแล้ว ถึงเวลาจะตัดลูกนิมิตจริงๆก็มาบอกว่า เออ จะเรียอะไรให้คนเข้ามาเป็นเจ้าภาพลูกนิมิต จะเอาสตังค์ว่างั้นเถอะ และเป็นเธอคิดยังไง แสดงว่าเจ้าเจ้าของที่หรือคนในสถานที่นี้ มีแต่ความประสงค์มุ่งแต่เรื่องเอาสตังค์ ไม่ได้เห็นแก่กุศลหรือความดีของคนที่ก็มีความศรัทธาในพระศาสนานะ ก็มาทำด้วยความเต็มอกเต็มใจอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ กับมัวแต่มุ่งเอาแต่สตังค์นะ อย่างนี้ แล้วก็บอกเชิญเลย เชิญตามสบาย จะลูกหนึ่งจะมีกี่สิบคนร้อยคนก็เชิญไปหาเอาเองจัดการสบาย แล้วก็ไปตัดเองด้วยนะ เราไม่ไปตัด ขี้เกียจยุ่งแล้ว อย่างนี้ก็มีถ้าเราไปยุ่งก็หมายว่าเราเนี่ยก็กลายเป็นคนสนับสนุน ดีไม่ดีเขาก็หาว่าเราเนี่ยเรี่ยไรเอาไปด้วย เรี่ยไรว่าได้เงินก้อนนั้นมาก้อนนี้มาจากการตัดลูกนิมิตเงินเข้ากระเป๋าเราไม่เข้าวัด เสียไหมล่ะ แล้วก็เสียคนมันพูดได้มันไม่มีเหตุก็เรียกว่าไม่มีหลักไม่มีฐานอะไรเนี่ย แต่สถานการณ์มันสามารถทำให้คนเขามองแบบนั้นได้ไหมล่ะ ก็ได้ นั้นปัญหาแบบเนี้ยมันไม่ใช่ว่า มันไม่มีให้เราต้องขบคิดไง แต่ว่าถ้ามันเกิดอะไรมันผิดเพี้ยนไปจาก โดยธรรมแล้วนะ เราก็ทิ้งเลย ทิ้งเลย เพราะไอ้เรื่องโลกโลกแบบนี้เป็นของสมมติแบบนี้เราไม่อยากแตะต้องมันหรอก มันทำให้ใจของทุกคนเนี่ยมันเสื่อมความดีถูกไหมล่ะ ตัวเราไม่สนใจแล้วแค่นี้เราจบแล้วเราเสร็จของเราเราสร้างเราทำของเราสมบูรณ์ดีแล้ว สามารถใช้เป็นประโยชน์ในสงฆ์ทั้งหลายแล้วไม่ได้เจาะจงว่าสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งใช่ไหมล่ะ คนที่มาบวชหรือใครจะมาอยู่ในวัดก็จะมาทำสังฆกรรมพระอุโบสถก็เป็นอันว่า ใช้งานได้ เป็นอย่างนี้นะ เล่าให้ฟัง นี่ไม่ต้องถามนะ เออไม่ได้ถามเล่าให้ฟังว่าไอ้เนี่ย ทำไมเราจึงต้องต้องบอกพวกเธอไว้ เราไปทำที่ไหนเราก็ต้องพิจารณาแต่ถ้าที่ไหนเขาเริ่มผิดเพี้ยนไปเราก็หยุดเลย เราไม่ทำต่อ คือไม่ต้องการให้เราเสียกำลังใจกัน ในอย่างหนึ่งถ้าเราทำแล้วทำให้เรารู้สึกว่าพระศาสนาเป็นแบบนี้มันไม่น่าเข้าใกล้ ใช่ไหมไม่น่าเข้าไปใกล้ เห็นด้วยไหม เออ ลงมติเป็นเอกฉันท์ <laughs> ก็ไปอ่านว่าถ้าที่ไหนมันเริ่มต้นทำแล้วทุกอย่างเขามั่นใจเราดีแล้วแล้วก็ นั่นก็จะบอก แล้วเราก็ทำกันเล็กๆน้อยๆไม่เอาอะไร จำไว้เถอะฉันพูดบ่อยไม่ได้พูดเพื่อ ประกาศว่าเราเป็นอย่างนั้นแต่พูดตามตรงว่าไม่ได้ประสงค์สตางค์ นะ เงินไม่ได้สำคัญ สำคัญ เพราะเงินมันลอยมาจากอากาศได้ มันไม่จำเป็นเอาจริง เงินทองมันจะแวบมาจากไหนก็ได้มันของไม่ได้ยากอะไรนี่แต่ว่าจิตใจคนที่ เราไม่ได้อะไรจากการทำความดีอันนี้เนี่ยมันทำไปทำไมอ่ะ ถูกไหมล่ะ ไอ้ตรงนี้เราอยากได้ใจมากกว่าใจที่มันดีนะ เราทำความดีแล้วก็มีความสุขเราทำความดีเราก็พ้นทุกข์ ทำความดีเรายังได้มีความมั่นคงต่อพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ไอ้นี่มันน่าทำต่อไหมล่ะ น่าทำต่อถ้าทำแล้วเราเสื่อมพระศาสนาทำแล้วรู้สึกมันไม่มีความสุขอย่าไปทำเลย อย่าไปทำบางที่เขาประดับประดาวัดวาอารามถ้าสวยงามมันก็เหมือนคนสวยแต่รูปนั่นแหละ ดีแต่ข้างนอก ข้างในมันไม่น่าดูบางนั้น อันนั้นก็มีเยอะไป ลำบากเหมือนกันนะ เกิดเป็นคนนะ เกิดเป็นหมาดีกว่ามั้ง ฮะ ฮะ เกิดเป็นหมาไม่ดีกว่า เออได้แต่บุญ นี่แต่บุญว่างั้นรักษาของสงฆ์ หมาวัดนะ รักษาของสงฆ์สบายแฮ กินข้าวก้นบาตร เบ่งจะได้กินข้าวก้นบาตร ว่าเรามาเป็นหมาเดินด้วยกันว่าเฮ้ยเนี่ยพระของกู <laughs> กูเป็นเจ้าของนะมึงอย่ายุ่งนะเว้ย <laughs> เป็นคนมันยาก กิเลสตัณหาคนมันซับซ้อน มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวไม่ดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีอ่ะ มันวางมันวางวางใจคนได้ยากไหมล่ะ ยากเหมือนกันนะ เสียดายพระอริยะท่านไม่มีป้ายแขวนคอด้วย จะได้รู้กันเป็นพระอริยะนะ ได้ชวนเป็นพรรคเป็นพวกกันหน่อย <laughs>